สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่างหินพาลุยนะครับ ตามสัญญานะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่ผมบอกไว้ว่าผมจะพามาต่อ วงจร control นะครับ จะเป็น control ก็คือจะเป็นวงจร start motor โดยใช้วงจรไดเล็กสตาร์ทนะครับ ในการต่อให้ทุกคนดูวันนี้นะครับ แล้วก็ชมกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปต่อวงจรนะครับ เราก็จะมาดูหน้าตาอุปกรณ์แล้วก็สัญลักษณ์ของเขาก่อนนะครับ นี่นะครับ ตัวแรกนะครับจะเป็นฟิวส์นะครับ ตัวนี้จะเป็นฟิวส์ สัญลักษณ์ของเขาก็จะ นี่นะครับเป็นฟิวส์ให้เป็น F นะครับ ตัวนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของฟิวส์ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็น overload นะครับ overload ก็จะมีหน้า contact ช่วยก็คือ2หน้า contact นะครับ นี่หน้า contact หลัก ลาย1ลาย2ลาย3นะครับ นี่นะครับ ในการต่อเข้าแม็ก1 2 3นะครับ หน้า contact ช่วยของเขาก็จะมีนี่นะครับ นี่จะเป็น96นะครับ เป็น NC 95นะครับ96กับ95นี่เป็นชุดเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมีชุดหนึ่ง overload จะมี2ชุดด้วยกันนะครับ ชุดนี้97 98จะเป็น NO นะครับ โอเคครับผมสัญลักษณ์ของเขาก็จะ นี่นะครับ ในวงจรของผมนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ NC นะครับสวิตช์ stop สีแดงนะครับผมสัญลักษณ์ของเขา ก็จะมีหน้าตาคล้ายกับ overload นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เป็น stop ตัวนี้นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นสวิตช์สตาร์ทนะครับ สีเขียวนะครับ สัญลักษณ์ของเขาก็จะ นี่นะครับ สตาร์ท นี่นะครับ สัญลักษณ์ของเขา ตัวต่อไปเลยนะครับ ก็จะเป็น magnetic นะครับ magnetic นี่ จะมี contact หลักอยู่นี่นะครับ ตรงกลาง ลาย1ลาย2ลาย3นี่นะครับเวลาเอาไฟเข้า ส่วน contact ช่วยเขาครับก็จะมี2 contact เหมือนกันนะครับ จะเป็น ST12 นะครับ จะมีหน้า contact ช่วย2 contact นี่ก็จะเป็น contact ช่วยบนล่างนี้จะเป็น NO นะครับ ส่วนฝั่งอันนี้ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งขวานี้ก็จะเป็น NC นะครับ บนกับล่าง ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นคอยนะครับ โอเคครับผมสัญลักษณ์ของเขาก็ จะมีประมาณนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ต่อไปครับก็จะเป็น lamp นะครับ lamp โชว์ การทำงานนะครับ อันนี้หยุดทำงาน อันนี้ทำงานนะครับ สีแดงหยุดทำงาน สีเขียวก็คือ ทำงานนะครับ เอาสีแดงก่อนนะครับ สีแดงก็ lamp ก็จะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนสีเขียวก็เหมือนกันครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับผม ก่อนที่เราจะไป ต่อวงจรนะครับ เราก็จะมาเขียนวงจรกันก่อนเลยนะครับ วงจรกันก็จะมี ลายนะครับตัวนี้ line control มาผ่านฟิวส์นะครับ ไฟเข้าฟิวส์นะครับ เป็น F1 นะครับ อันนี้จะเป็นภาค control นะครับ ส่วนภาคกำลังนี่เดี๋ยวผมจะลงอีกคลิปหนึ่งนะครับ ให้ดู พอลงคลิปเสร็จ control เสร็จผมก็จะไปต่อหน้างานจริงให้ดูนะครับ โดยใช้มอเตอร์ 4 กิโลวัตต์ตัวที่ผมเคยถ่ายคลิป ไปเมื่อ EP ที่ 6 กับ EP ที่ 7 นะครับ ส่วนตัวนี้ครับมาต่อเลยครับ ไฟเข้าฟิวส์ออกจากฟิวส์ก็ไปเข้า overload นะครับ ออกจาก overload ก็จะไป stop นะครับ ตัวนี้จะเป็น stop ออกจาก stop ก็จะไปสตาร์ทนะครับ ออกจากสตาร์ทก็จะเข้าไปหา magnetic นะครับ ออกจาก magnetic ก็จะไป ลง neutral นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็จะ มา อันนี้ก็จะเป็นหน้า contact ของ NO นะครับ เป็นของ K นะครับ เป็นของ Magnetic ส่วน lamp นะครับ ผมก็จะ นี่สีเขียวนะครับ โชว์การทำงาน ก็จะต่อลงมาตรงนี้เลยครับ ส่วนสีแดงนะครับก็คือ ผมจะ เอาไฟ จาก นี่นะครับ ตรง overload นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะดึงมา เข้าหน้า contact ของเขา ตัวนี้ เป็น overload นะครับ contact NO เอามาเข้านี่นะครับ ส่วนอีกหลอดหนึ่งนะครับ ผมจะ ตอนนี้ ผมจะเพิ่มมาอีก1หลอดนะครับ เป็นไฟจะใช้เป็น3หลอดนะครับ ปกติมันจะก็เป็น โชว์สถานะ overload trip นะครับ ก็จะใช้เป็นสีเหลืองหรือสีส้มนะครับ แต่ผมไม่มีหลอดนะครับ ผมก็จะใช้เป็นสีแดงนะครับ แดงคู่นะครับ ส่วนวงจรนะครับ เราก็จะเอามาผ่าน ตัวนี้เลยครับ ตัวนี้จะเป็นของ Mac เหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็น L1 L2 แล้วก็ L3 นะครับ จรก็จะมีประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะทำงาน ก็ต่อเมื่อเรากด Start นะครับ กด Start lamp ตัวที่1ทำงาน เรากด Start นะครับ คือ หลอดไฟ L1 ทำงาน ตอนนี้ กด Stop นะครับ หลอด ไฟ L2 ทำงาน แล้วก็ กรณี Overload Trip นะครับ Overload Trip หลอดไฟ L3 จะทำงานนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคครับผม เราก็จะไปต่อกันเลยนะครับ โอเคครับผมก็ได้ทำการประกอบ มาประมาณนี้นะครับใส่รางปีกนกนะครับ ไว้นะครับเพื่อง่ายต่อการต่อนะครับตอนนี้ เราก็สามารถต่อได้เลยนะครับ แล้วก็จะต่อ ดูตัวนี้ก่อนนะครับ ไฟตัวนี้เราก็จะเอาเข้าทีหลังนะครับตรงหัวฟิวส์ตรงนี้แล้วก็จะข้างล่างฟิวส์ก่อนนะครับ แล้วก็ฟิวส์ออกจากฟิวส์ตัวนี้นะครับก็จะไป เข้า overload นะครับ โอเคครับผม จากฟิวส์ตัวนี้ไปเข้า overload นะครับ ออกจาก overload ตัวนี้นะครับ ก็จะไปเข้า สวิตช์ stop นะครับ ออกจาก overload นี่นะครับ ก็จะไปเข้าสวิตช์ stop นะครับ อ๋อผมลืมเขียนสวิตช์สตาร์ทนะครับ โอเคครับผม จาก overload ก็จะไปเข้า สวิตช์ stop นะครับ โอเคครับผม นี่ เข้าสวิตช์ stop ออกจาก stop ตัวนี้นะครับ ก็จะไปสวิตช์สีเขียวนะครับ สวิตช์สตาร์ท ออกจาก stop ไปเข้าสตาร์ทนะครับ ออกจากสตาร์ท ตัวนี้นะครับ มาเข้า magnetic นะครับ ออกจากสตาร์ทนะครับ เข้า magnetic นะครับ นี่ครับ เข้า magnetic ออกจาก magnetic ฝั่งนี้นะครับ ก็ไปเข้า neutral นะครับ neutral นี่เราจะต่อทีหลังนะครับ ก็คือเราจะ ต่อมาเป็นเส้นตรงก่อนนะครับ เสร็จปุ๊บผมก็จะมาต่อ ตรงนี้นะครับ เส้นนี้มาเข้า lamp L3 นะครับผม L3 นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็คือ ออกจาก ฟิวส์นะครับ เชื่อมระหว่าง overload นะครับ ก็คือเส้นนี้นะครับ ที่เชื่อมยาง overload นะครับ นะครับ ก็จะไปต่อเข้า lamp นะครับ นี่ครับ ก็จะมาต่อเข้าขอโทษทีครับพูดผิดนะครับ ก็จะมาต่อเข้าหน้า contact ของ overload นะครับ ตัวนี้เป็น NO โอเคครับ โอเคครับผม ตัวนี้นะครับ เข้าจาก ฟิวใต้ฟิวนะครับ มา ตรง overload นะครับ ระหว่าง overload ก็จะมาเข้าหน้า contact ของ overload ตัวนี้นะครับ คือ 97 นะครับ 97 ก็ออก 97 ไปเข้า lamp นะครับ เข้า lamp ตรงนี้นะครับ เข้า lamp เสร็จปุ๊บก็จะไปลง neutral นะครับ ลงมานี่นะครับ เข้า lamp ปุ๊บแล้วก็จะลง neutral เป็น lamp L3 นะครับ โอเคครับเข้าเสร็จแล้วนะครับตัวนี้ neutral แล้วก็ไว้ต่อทีหลังนะครับไว้ต่อพร้อมกับ contact นะครับ มาจุดต่อไปเลยครับ จุดระหว่าง stop มาสตาร์ทนะครับจุดนี้นะครับ ก็จะมาเข้า ที่ NO นะครับ Contact NO ของ Magnetic นะครับตรงนี้นะครับเส้นนี้ แล้วก็จะ tap มาเข้า ที่ Contact ช่วย ของ NC ของ Mac นะครับ ผมจะใช้ Contact ซ้ายแล้วตั้งขวาเลยนะครับโอเคครับผม โอเคครับผมจากตรงนี้นะครับ ใต้วงจร ระหว่าง Stop กับ หัว Start นะครับ ก็จะมาเชื่อมตรงหน้า Contact ช่วยของ NO ของ Mac นะครับ แล้วก็ออกจาก NO ของ Mac นะครับ ก็จะ ไปเข้าที่ คอยของ Mac นะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็คอยของ Mac ตัวนี้นะครับ ก็จะมาเชื่อมที่หลอด L1 นะครับโชว์สถานะการทำงาน สีเขียวก็จะติดนะครับแรมที่1นะครับ แรม L1 โอเคครับผม ตรงคอยตรงนี้นะครับเข้าแรม L1 จากแรม L1 ก็ไปลง neutral นะครับไว้ต่อตอนสุดท้ายนะครับพร้อมกับ แรมอีก3ตัวนะครับแล้วก็คอย neutral ของ Mac นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับฝั่งนี้ที่เราเชื่อมมานะครับ ตรงนี้นะครับหน้า contact ช่วย NO กับ contact ช่วย NC นะครับ ซ้ายกับขวา แล้วก็ผ่าน contact NC มาเข้า ที่แรมนะครับแรมโชว์ หลอดสีแดงนะครับ โอเคครับผม เข้าหลอดสีแดงเสร็จก็จะมาลง neutral เหมือนกันนะครับ โอเคครับผมเราก็จะมาต่อ neutral กันเลยนะครับ neutral ร่วมเลยนะครับ แม็กนะครับ magnetic magnetic เข้า lamp โชว์นะครับ หลอดโชว์ โอเคครับผมก็ พอต่อ neutral เสร็จก็จะเป็นการ test นะครับ ว่าวงจรเรา ทำงาน ไหมนะครับ ตามที่เราเขียนไว้ แล้วก็จะมาทำการ test กันนะครับผม โอเคครับผม เส้นสุดท้ายนะครับ จะเป็น ลายนะครับ ไฟมาจ่ายให้ฟิวส์นะครับ เส้นสุดท้ายแล้วก็จะไป test กันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต เรียงหลอดก่อนนะครับ จะได้ โชว์ตามวงจรถูกต้องนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาจ่ายไฟกันเลยนะครับนี่ครับผมจะเสียบปลั๊กเลยนะครับ โอเคครับผม วงจรเรา ก็มีไฟเลี้ยงเข้ามาแล้วนะครับ หลอดตรงกลางติดใช่ไหมครับ ก็คือไฟ ผ่านฟิวส์ ฟิวส์ผ่าน overload ก็จะไฟก็จะวิ่งมา รอนะครับ ตรงหลอดตัวนี้หลอด L2 จะติดก่อนนะครับ ผมจะกดสตาร์ทนะครับ หลอดสีเขียวต้องติดนะครับ หลอดสีเขียวติดนะครับโชว์การทำงาน แล้วหลอดสีแดงก็จะต้องดับนะครับ คือตามเงื่อนไขเลยนะครับ หน้า contact ของแม็กก็ทำงานสลับกัน ผมจะกด stop นะครับ ไฟสีแดงตัวนี้ก็จะติดเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับผม ผมจะกดสตาร์ทนะครับ ไฟสีเขียวก็จะติด ครับผม สีแดง สีเขียว สีแดง ประมาณนี้นะครับ ส่วน overload นะครับ มันจะทำงานตอนไหนใช่ไหมครับ หลอดที่3ก็ทำงานตอน overload trip นะครับ ก็จะทำให้เรารู้ว่า มอเตอร์มีปัญหาหรือว่า control มีปัญหานะครับ overload มันก็จะทิป นี่นะครับ ไฟก็จะโชว์ รู้แล้วว่า overload trip มอเตอร์น่าจะ ร้อน มอเตอร์ลูกปืนแตกหรือเปล่า มอเตอร์ไหม้หรือเปล่า อันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ผมจะไม่พูดถึงนะครับคร่าวๆไปก่อน แล้วก็จะมาทำการ reset พอ reset ตัวนี้ไฟสีแดงตรงกลางก็จะติดนะครับ ไฟสีแดง L3 นี่ก็จะดับนะครับ ตรงกลางก็จะติดนะครับ reset overload trip อีกครับ นี่ครับ ไฟแลมตัวที่3ก็จะติดนะครับ พอผมรีเซ็ตปุ๊บ ก็จะ L3 ก็จะดับก็จะมาติดก็คือพร้อมทำงานนะครับตัวนี้ เราก็จะไปวนอีกรอบนึงนะครับ กดไปที่ start นะครับสีเขียว ทำงานนะครับ magnetic ทำงาน กด stop นะครับ ตรงกลางติดโอเคครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับ วงจร start motor โดยใช้วงจร Direct Start นะครับ โอเคครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับสำหรับช่องทางการติดตามของผมก็จะมี2ช่องทางนะครับช่องทางที่1นะครับก็คือ ทางเพจ Facebook นะครับช่างหินพาลุยนะครับ ช่องทางที่2นะครับเป็นช่อง ช่างหินพาลุยเหมือนกันนะครับเป็นช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับเป็น2ช่องทางติดตามกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม